โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับไกก็จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ Identity 5 นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าที่ไกนะครับจะมาทำเนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับว่าเราสามารถเลือกสิ่งของที่เราอยากได้ได้นะครับก็คือว่า จะให้แก้วลูกแก้วกาชาเนี่ยเปิดเจอตัวไหนนะครับก็เราก็สามารถเลือกมันได้นะครับโดยการที่กดไปที่รายการทั้งหมดนะครับแล้วก็เครื่องประดับทองนะครับไกก็เลือกเป็นของนักบวชหญิงเนาะ แล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับไกก็เลือกเป็นของนักบวชหญิงเช่นเดียวกันนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับมันก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยเนาะแต่สำหรับไกเนี่ยไกเลือกนักบวชหญิงนะครับเพราะว่า ไกรู้สึกว่าเราได้ใช้งานนะครับแล้ว ก็จะเป็น skin ระดับสีฟ้านะครับของน้ำหอมนั่นเองนะครับก็ สำหรับใครที่ ต้องการ skin ไหนนะครับของแต่ละซีซั่นไหนนะครับหรือ skin ที่เขาไม่วางขายแล้วนะครับก็สามารถมาสุ่มในนี้ได้เลยนะโอเคนะครับผม ตามนี้เนาะที่แกมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามีอีเวนต์แบบนี้นี่แหละนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิด10ลูกแรกกันนะครับว่าจะได้ทองหรือไม่นะครับมา1 2 3ไปครับ10ลูก ได้ทองทองทองสีทองสีทองเอ้ยมันต้องอย่างนี้ นะครับโอ้ได้แล้วนะครับผมโอ้ได้ skin เยอะเลยนะครับผม คือแบบก็ดีใจอยู่นะโอ้ได้ skin หมอด้วยเปิดอีก10สิครับรออะไร สีทองโอ้ยไม่ทองอ่ะทุกคน เดี๋ยวแกเปิดอีก โอเค โอเคยังรับได้ยังรับได้เปิดอีกหนึ่งนะครับรออะไรครับสีทองสีทองโอ้ my god โอ้ยเมื่อกี้แกลืมครับ เก็บม่วงไปจ้า ไกเก็บจิ๊กซอว์ไว้เพื่องานนี้เลยนะ เครื่องประดับทองอ่ะมันต้องมาแล้วเป้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ระบำอินซีมาทุกคนแต่ไม่ได้เครื่องประดับทองนะครับ <laughs> ก็มีความแบบ มีความคับแค้นอยู่นิดนึงในใจยังไม่ได้นะครับก็มีอันเดียวนะครับนั่นก็คือ เครื่องประดับสีทองชิ้นนี้นะครับผม ยังไม่ได้อยู่ชิ้นเดียวเนาะผม ก็ทำนองนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ skin ของหมอก็จะเป็นรูปภาพประมาณนี้นะครับเป็นหมอผีเนาะ ใช้เลยครับ skin นี้ตามจริงไกก็พอที่จะอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มีความสวยในระดับหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไกเห็นคนใช้เนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ ไปดู skin แม่หมอดีกว่าเนาะ skin ตัวอื่นก็ช่างมันนะครับนี่เราได้ข้อหามยามร้ายแล้วทุกคนคือแกก็ดีใจนะได้แบบ skin ที่ติดติดกันนะครับ2อันเลยเนาะ แต่ไกด์ลืมแคปอะเดี๋ยวแกค่อยไปแคปจากในนี้แล้วกันเนาะ ในวิดีโอนะครับโอเคมา แล้วก็เป็นของเจ้า ทหารรับจ้างนะครับคือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนไกนะครับอยากได้แต่ว่า ไกก็ได้มาก่อนเพื่อนนะครับคือเพื่อนเนี่ยขิง skin ไงว่าแบบเอ้ยได้ skin ม่วงนะแต่ว่าเราได้ skin ม่วง2 skin เลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเพื่อนเนี่ยจะ ทำหน้ายังไงนะครับถ้าเราได้ skin ที่เพื่อนอยากได้เนาะโอเคแล้วก็มีน้ำหอมใช่ไหมที่เราเลือกไว้นะครับเป็นสีฟ้าเนาะเฮ้ยสวยเรามีสีฟ้า2 3ตัวเลยนะครับมีสีส้มสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับ ก็ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะครับก็จบและจบกับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย